ค่ะ
7% ค่ะ
โอเค และตอนนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ตัวเลขนะคะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ของกำลังอัดสูงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขที่ได้คือ 1,276.17 KSC ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ทีมต่อไปคุณออยไม่อยากลุ้นเลยอ่ะ
ใครคะ
กูหัวใจวาย ทีมต่อไปนี่ก็ทำไว้สูงนะก้อนแรกนะคะกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือปราจีนบุรี
ดิฉันว่านะคะอีกหนึ่งครั้งเนี่ยไปยืนข้างๆเขาอีกหนึ่งรอบดีกว่า
ก้อนแรก นะคะ จริงป่ะอุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนน้องเขาเหยียบนะ
ฉันว่าอันนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวช่วยเชียร์ใช่ไหมคะสู้ไม่สู้
น้องเขาไวมากเลยอ่ะ ได้ได้ได้
สู้ไม่สู้
สู้ไหม ถ้าไม่สู้ไม่ไปนะ ได้เท่าไหร่นะคะก้อนแรก 1,558.87 KSC
เอาละค่ะมาลุ้นกันสิว่าจะเกาะกลุ่มได้อันดับหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูตัวเลขใหญ่ๆเลยนะ และถ้าเกิน 1,500 ขึ้นไปนี่เฮดังๆเลยนะ เพราะว่าจะมีสิทธิ์ลุ้นมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งของในกลุ่ม B และยังนำอยู่นะของกลุ่ม A ด้วยถ้าก้อนที่ 2 ไม่แตกก่อนนะเพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นไปแล้วค่ะตอนนี้
ขึ้นมาแล้วค่ะ 300 กว่าแล้วค่ะคุณเนทค่ะ
400 ไปแล้วค่ะ เอาลุกเลยลุกเลยตอนนี้ 500 ไปแล้วค่ะบอกเลยต้องเกิน 1,000 แน่นอนสำหรับสถาบันนี้
ตอนนี้ยังไม่ถึง 1,000 นะคะ มาดูที่กำลังตามเป้าหมายบ้างวิทยาลัยเทคนิคพะเยาค่ะ
ค่ะ
300 ขึ้นมาแล้วนะคะ และตอนนี้เป้าหมายของเราคือ 970 cm ตอนนี้เป็นไงบ้างคะกำลังสูง
ตอนนี้จะบอกว่าน้องๆอาจจะลุ้นกันแบบว่าเสียวนิดนึงเพราะว่าตัวแรกก็คือวิ่งช้ามาก และตอนนี้1,300ไปแล้วและเอาให้ถึง 1,500 นะ 1,400แล้ว เดี๋ยวได้อยู่น้องก็ท่าดิฉันไม่ได้ ถือว่าตอนนี้น่ารักเลยมากเลยทีเดียวนะคะ ใช่แล้วค่ะ